แล้วก็หยิบทั้งสองฝั่งเนี่ยขึ้นมาประกบกันเลยค่ะฟืบแล้วเราก็นำกล่องมาสวมลงไป นะพอดีเลยนะคะ แบบว่ากระชับเลย นี่ค่ะ นี่เป็นแซนด์วิชของเรานะ ประกบลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ สวยๆ ไม่ช้ำนะคะทำวิธีนี้
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำแซนด์วิชโบราณนะคะ วัตถุดิบที่จะนำมาทำแซนด์วิชโบราณเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้โดยการซื้อมาสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่น หมูแผ่นโบโลน่า แล้วก็หมูหยองนะคะ อันนี้ซื้อแบบสำเร็จมาเลย แต่จะมีตัวหนึ่งที่เราต้องทำเอง ก็คือน้ำแซนด์วิชโบราณค่ะ ตัวนี้ไม่ทำเองไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้กำไรน้อยมากถ้าเราซื้อเขามาค่ะ วันนี้วิมีสูตรและวิธีทำมาบอกค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุนนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยมาก ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง น้ำมันถั่วเหลือง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมะนาวคั้นสด สาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา ซอสมัสตาร์ด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สีผสมอาหาร สีเหลืองไข่ ใส่เล็กน้อย เริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เราเตรียมกะละมังผสมมาค่ะ แล้วก็เริ่มใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อน ตามด้วยไข่ไก่ ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวเลยค่ะ น้ำมะนาวคั้นสด เกลือป่น ซอสมัสตาร์ด อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ห้างแมคโครนะคะ หรือถ้าจะสั่งออนไลน์ก็เว็บ Shopee เว็บ Lazada มีค่ะ สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ใส่เล็กน้อย ค่อยๆใส่ก่อนนะคะ แค่นี้พอค่ะถ้าเราไม่พอใจในสีเนี่ย เดี๋ยวเราเติมตอนท้ายได้นะคะ อย่าพลั้งมือไปใส่เยอะ เดี๋ยวจะเหลืองเกินแล้วเอาคืนไม่ได้ค่ะ ได้อย่างนี้แล้ววิจะนำตะกร้อไฟฟ้าแบบนี้มาตีนะคะ แนะนำให้ใช้แบบนี้นะ จะตัวเท่านี้หรือจะตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ อย่าไปใช้เป็นโถปั่นน้ำผลไม้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยน้ำสลัดของเราเนี่ยเขาจะหนืดมาก โถปั่นน้ำผลไม้ทั่วไปเนี่ยจะเอาไม่ไหวค่ะ ก็ให้ใช้แบบนี้ค่ะ เปิดแรงสุดได้เลย เราจะตีไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ผ่านไปห้านาทีน้ำตาลทรายของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราไม่ต้องหยุดเครื่องค่ะ สตาร์ทไว้อย่างนี้เลย ทีนี้สิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยก็คือน้ำมันถั่วเหลือง ดูวิธีการใส่นะคะ ห้ามเทลงไปพรวดทีเดียวหมดนี่เด็ดขาด ให้ค่อยๆหยอดค่ะ หยอดไปด้วยปั่นไปด้วยแบบนี้ค่ะ อ่า พักบ้าง พักการหยอดนะคะ แล้วก็ปั่นไป ถ้าหยอดลงไปพรวดทีเดียวหมดเนี่ยน้ำสลัดของเราจะเหลวเลยนะคะ จะไม่ข้นค่ะ พอเริ่มเข้ากันแล้วก็หยอดลงไปอีกค่ะ อ่า แล้วก็ปั่นต่อ ค่อยหยอดค่อยปั่นไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะหมดนะคะ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะ วิก็ค่อยหยอดค่อยปั่นน้ำมันจนหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เวลาในการตีน้ำสลัดแต่ละขั้นตอนเนี่ยไม่ต้องยึดตามวินะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นอยู่ที่ปริมาณค่ะ ถ้าทำปริมาณเยอะกว่านี้เวลาในการตีในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะนานขึ้นตามไปด้วยค่ะ ให้ใช้วิธีสังเกตเอานะคะ ว่าเขาเข้ากันดีหรือยังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำมันลงไปเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำสลัดของเราเนี่ยข้นมากๆเลยนะคะ อย่างที่วิบอกถ้าใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้เนี่ยอาจจะไม่ไหวแล้วค่ะ สาเหตุที่วิทำสูตรที่ข้นแบบนี้ออกมาก็เพราะว่าเวลาเรานำไปทาขนมปังเนี่ยเขาจะไม่ซึมใส่ขนมปังของเราจนยุ่ยนะคะ ถ้าอย่างใครทำออกมาแล้วเหลวเนี่ยขนมปังของเราจะเสียหายเลยค่ะ เขาจะเหมือนแบบจะยุ่ยน้ำไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องตีให้ได้ข้นแบบนี้ค่ะ พอเราตีเข้ากันดีแล้ว จนไม่เห็นว่ามีน้ำมันลอยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ปิดเครื่องได้เลยนะคะ ก็คือว่าเสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำเทใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลย นี่นะคะ เนื้อที่ได้จะข้นมากๆเลย แล้วก็มีความขึ้นเงาด้วยนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเจ็ดวันนะคะ โดยเก็บเข้าไว้ในตู้เย็นค่ะ เวลาเราจะนำมาใช้ก็แบ่งตักเป็นถ้วยออกมาทากับแซนด์วิชของเราค่ะ ทีนี้ที่เหลือติดทัพพีนี่เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง อืม มีความมันค่ะ อร่อยอ่ะ มันติดลิ้นเลย แล้วก็หวานนำนะคะ หวานมันและเปรี้ยวตามนิดๆค่ะ อืม แล้วสำหรับใครที่จะนำไปบรรจุขวดขายนะคะ โดยที่ไม่ทำแซนด์วิช แต่จะขายเพียงน้ำแซนด์วิชโบราณเนี่ยค่ะ วิอยากจะให้ดูสีนิดนึง นี่ค่ะ มองผ่านกล่องพลาสติกนะคะ ว่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเวลานำไปบรรจุขวดเนี่ย จะได้รู้ว่าสีเขาจะประมาณนี้นะ มีความข้นใส แบบนี้ค่ะ สีประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้ได้น้ำแซนด์วิชแล้ว วิจะมาสอนห่อแซนด์วิชกันแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ นี่ค่ะ ขนมปังชนิดแผ่น ยี่ห้อใดก็ได้ โบโลน่าหมูค่ะ นำไปเข้าไมโครเวฟ สอง นาที แล้วก็ผึ่งลมแบบนี้นะคะ ให้เขาไม่มีความแฉะไม่มีความชื้นค่ะ หมูหยองค่ะ ซื้อมาใช้ยี่ห้อใดก็ได้ แล้วก็กล่องนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล่องแบบนี้ หรือจะใช้เป็นถุงห่อแซนด์วิชก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ผลิตมาหลายแบบนะคะ บรรจุภัณฑ์มีหลายแบบ ตักน้ำแซนด์วิชของเราใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จะใช้ประมาณไหนก็ตักออกมาประมาณนั้นนะคะ ส่วนที่เหลือก็นำไปเข้าตู้เย็นค่ะ เริ่มทำได้เลยนะคะ แซนด์วิชหนึ่งอันเนี่ย เราจะใช้ขนมปังสองแผ่นค่ะ ก็หยิบมาเลยสองแผ่น วางไว้แล้วก็ทาน้ำแซนด์วิชลงไปให้ทั่วๆค่ะเอาแบบพอประมาณนะคะเยิ้มมากก็ไม่ดีเนาะน้อยมากไปก็ไม่อร่อยทาทั้งสองแผ่นเหมือนกันพอทาทั่วทั้งสองแผ่นแล้วหยิบโบโลน่าหมูมาเลยค่ะวางลงไป แล้วก็จับขนมปังอีกแผ่นหนึ่งมาประกบ ปึ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วใช้มีดคมๆเลยนะคะค่อยๆเฉือนค่ะอย่าใช้วิธีกดลงไปนะคะเขาจะทำให้แผ่นขนมปังยุบตัวไม่สวยค่ะใช้วิธีเฉือนแบบนี้นะค่อยๆเฉือนค่ะมีดต้องคมด้วยนี่ อ่าพอได้แบบนี้แล้วจับแยกกันก่อน แล้วทาน้ำแซนด์วิชลงไปด้านบนอีกค่ะ ทาให้ทั่วทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะ พอทั่วแล้วเราก็คีบหมูหยองมาเลยค่ะ ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็หยิบทั้งสองฝั่งเนี่ยขึ้นมาประกบกันเลยค่ะฟืบ แบบนี้ค่ะแล้วเราก็นำกล่องมาสวมลงไป นะพอดีเลยนะคะแบบว่ากระชับเลยนี่ค่ะนี่เป็นแซนด์วิชของเรานะประกบลงไปเลยค่ะง่ายๆสวยๆไม่ช้ำนะคะทำวิธีนี้แล้วก็หนีบแม็กลงไปค่ะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วแซนด์วิชโบราณหนึ่งอันนะคะน่ารับประทานมากสวยงามค่ะวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็มาทำชิ้นต่อไป เวลาเราทำชิ้นต่อไปเนี่ยเรานำขนมปังวางไว้ตรงนี้นะส่วนตรงนี้ที่เปื้อนแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งค่ะก็จะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วเราก็ทาน้ำแซนด์วิชลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะทีเนี้ย คีบหมูหยองมาเลยค่ะ นี่นะคะตำแหน่งที่วางหมูหยองก็จะเป็นที่เดิมเลยแล้วก็ยกปึ๊บ นี่ค่ะหยิบกล่องมา สวมลงไป นะกระชับเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะผลลัพธ์ที่ได้แล้วเราก็ปิดฝาหนีบแม็กค่ะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยอีกอันนึงแล้ว นี่นะคะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแซนด์วิชโบราณของวีทั้งสี่อันค่ะสำหรับใครที่จะนำไปทำขายนะคะแนะนำขายอยู่ที่ชิ้นละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทค่ะแล้วก็น้ำแซนด์วิชของเราเนี่ยก็ยังเหลืออีกมากมายเลยนะคะการเก็บรักษาให้เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็เอาออกมาทำได้ทุกวันนะคะวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนค่ะเอาไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะสวัสดีค่ะ